Recap ปี 2025 ของช่อง Pekorin SSR วันนี้เราจะมา recap ที่สุดของช่อง Pekorin SSR ด้วยกัน ข้อที่ 1 ไลฟ์ที่ยกให้เป็นที่สุดของปี ก็คือไลฟ์ฮันแน่โคตร peak เป็นไลฟ์ที่แบบว่ายกให้เป็นที่สุดของความโคตร peak โคตรอันตราย โคตรเสี่ยง เป็นไลฟ์ที่ได้เจอกับเพื่อนๆสุดจะน่ารักใหม่แกะกล่อง ความรู้สึกเหมือนได้ผ่านชะตากรรม ร่วมลำบากด้วยกันมามากกว่า 2-3 ปี เหมือนได้เคยใช้ชีวิตด้วยกันมาก่อน สนิทกันได้ไวมากๆ ยังก็เคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้นะทำให้เวลามาอยู่ในไลฟ์นะทุกคนมีแต่ อ้าว รอแมวห้องน้ำแป๊บ
2,000 years later.
และเราก็ได้มารวมตัวกันเพื่อสรรสร้างไลฟ์ที่มีคนดูสูงถึง 1,200 คนในไลฟ์เดียว เป็นไลฟ์ที่บอกได้เลยว่าเป็นปรากฏการณ์มาก ไม่ว่าจะทั้งใน TikTok Facebook ทุกคนต่างลุกฮือขึ้นมาดูไลฟ์นี้ หนูก็เลยให้ไลฟ์เนี้ยเป็นไลฟ์ที่สุดของปี ไลฟ์ที่สุดของปีในเรื่องความ peak ความเสี่ยง ความอันตราย และความสนุกหวังว่าในปีหน้าเราจะได้ข้ามไปด้วยกันกับเพื่อนๆกลุ่มนี้อีกนะคะ ข้อ 2 เกมที่ทำให้หัวร้อนที่สุดแห่งปี เกมที่หนูจะยกให้เป็นเกมที่ทำให้หัวร้อนที่สุดแห่งปีก็คือ Little Nightmare 3 ถึงแม้ว่าจะเป็นไลฟ์ที่ได้เล่นกับโลนิต้าจังครั้งแรกต้องบอกเลยนะโลนิต้าจังเนี่ยทำให้เกมเนี้ย soft ลงไปเยอะอยู่นะ เป็นเกมที่แบบว่าอยากจะแนะนำสำหรับใครที่อยากจะทดสอบมิตรภาพ ความรักว่าในวันที่เราทำตัวแย่เนี่ย เพื่อนจะยังคบเราอยู่หรือเปล่า โลนิต้าจังคือตัวอย่างนั้นที่ต่อให้เปโกรินจะกลายร่าง กลายเป็น bad เปโกริน กลายเป็นคนชั่วช้าเปโกริน กลายเป็นหัวร้อนเปโกริน โลนิต้าจังก็ยังคงอยู่ เรายังคงอยู่ที่นี่ ใน Little Nightmare ที่เป็นไลฟ์ในตำนาน ที่หมายความว่ามันเป็นไลฟ์ที่ไม่กี่ไลฟ์ที่เป็นไลฟ์5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงสิ part เดียว 6 ชั่วโมง ที่เราได้ร่วมชะตากันที่เราได้ร่วมชะตากรรมกับเพื่อนรักของเรา แนะนำให้ทุกคน ใครอยากจะทรหดชีวิตลำบากรู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันเรียบง่ายเหลือเกินลองเล่นเกมนี้ จากเกม puzzle สุดน่ารักกราฟิกสุด dark เนื้อเรื่อง dark คุณจะต้องตายเกิดตายเกิดเหมือนนางเอกนิยายในมังฮวา เหมือนนางเอกที่ไปเกิดใหม่ ทุกคนต้องเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อเรียนรู้ mechanic ของเกม ใช่ มันเป็นธรรมชาติของเกม แต่ถามว่าหนูต้องตายบ่อยขนาดนี้ไหม แค่ timing คุณผิดแค่นิดเดียว เดินสะดุดหินก้อนเดียวก็ตายได้ ที่สำคัญคือขนาดศพหล่นทับเพื่อนหนู ไม่โดนเพื่อนหนูด้วยซ้ำเพื่อนหนูยังตายได้ Amazing ไหมล่ะ ทุกคนคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติเหรอคะ หนูว่ามันไม่ปกติ หนูว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติ เพราะฉะนั้นหนูจะยกให้มันเป็นเกมหัวเราะแห่งปี3 moment ที่รับไม่ได้ที่สุดแห่งปี หนูโดน furry อึบ
ดูดิ ดูมันดิ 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 โคตรเลวอ่ะ
ค่ะข้อสี่ คลิปช็อตที่ชอบที่สุดแห่งปี ให้เลย ซีรีส์ Green Flag or Red Flag Flirt or Friendly เอาเงินไปลงกับตัดต่อ คือพี่ตัดต่อได้สุดยอดมาก หนูอยากจะจ้างพี่อีกแต่หนูไม่มีตังค์เพราะฉะนั้น พวกมันขอตังค์หน่อย รีวิวเกม By Heart Under the Roof ภายใน 3 คำใหญ่มากมาก moment แถมๆแล้วกันทุกคน moment ที่คิดว่าไม่รอดแน่ๆ แต่ดันรอดให้เลยค่ะ กับเกม Alien Isolation ถ้าทุกคนสงสัยว่าอะไรคือ เหมือนจะไม่รอด แต่ดันรอด ทุกคนดูได้เลยนะคะ
ตรงไปแล้วขวาก็ถึงแล้วค่ะ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้ เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้
รีวิวชีวิตในปีนี้ของหนู จะบอกว่าเป็นปีที่ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยทุกคน อย่างแรกก็ช่องเนี้ยที่เริ่มทำมาแบบว่ามีอุปสรรคหลายอย่างมากๆในช่วงแรก อุปสรรคนั้นก็คือเงินค่ะ เพราะว่าหนูอะไม่เหลือเงินเก็บมากพอที่จะแบบว่าเอามาบริหารช่อง แต่เพราะความใจดีของทุกคนเพราะความเกื้อหนุนของทุกคน ช่องเนี้ยก็เลยเติบโตในเวลา 3 เดือนได้อย่างดีเลย ถึงแม้ว่าตอนแรกจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ช่วงแรกว่าอย่างน้อยก็อยากให้มีผู้ติดตามสัก 20,000 คน แต่ในสิ้นปีนี้มีผู้ติดตามถึง 12,000 คนก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วสำหรับที่หนูคาดการเอาไว้นะ เพราะว่าความรักความเอาใจใส่ของทุกคน หนูก็เลยมาถึงทุกวันนี้ได้ แต่จริงๆมันอาจจะเป็นเพราะเสน่ห์ของหนูด้วยแหละนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้ในปีนี้คือเรื่องการบริหารเวลา เพราะว่าหนูต้องทำอะไรเองทั้งหมดใช่ไหมทุกคน มันก็เลยมีเรื่องการบริหารเวลาเข้ามาด้วย อย่างเช่นต้องพยายามลุกขึ้นมาให้ได้จากที่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นคนขี้เกียจแค่ไหน ลุกขึ้นมานั่งตัดคลิปหาอะไรสนุกสนุกอาจดูซิว่ามีไอเดียอะไรไหม จากปกติที่ทำตัวแบบว่าเลื่อยเปื่อยไปวันๆก็เริ่มมีเป้าหมายในการตื่นขึ้นมาแต่สุดท้าย เพราะว่าอยากจะทำให้ทุกคนภูมิใจที่ได้ติดตาม VTuber ตัวเล็กๆคนหนึ่งที่จะก้าวไปถึงการเป็น VTuber ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตหนูก็เลยพยายามติดไฟติดปีกให้ตัวเองในการทำงานก็เลยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบริหารเวลา ไม่เคยทำงานที่ต้องทำเองคนเดียวทั้งหมดมาก่อน มันก็เลยเป็นอะไรที่สำหรับหนูนะ ยากมากๆแต่ดีที่ผ่านมาได้ แต่เกือบตายไปหลายรอบเหมือนกัน แต่เพราะว่ามีทุกคนอยู่ก็เลยผ่านมาได้ยังไงล่ะ หนูอะรู้สึกว่าตัวเองอะได้แบบว่าออกกำลังกายเยอะขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะจนแบบอุ้ยนี่ออกเยอะแล้วเหรอ แต่หนูก็ว่าหนูก็มีการออกกำลังกายนะคือในช่วงหนึ่งที่หนูออกกำลังกายเป็นประจำเลยทุกคน และหลังจากนั้นก็ขี้เกียจบอกแล้วพื้นฐานเป็นคนดี แต่ติดนิสัยขี้เกียจหนูรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่มีหลาย ๆ คนบอกว่าหนูดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทุกคนว่าไง ดูโตขึ้นไหมแต่ว่าสุดท้ายอะนะ สิ่งที่หนูอะอยากจะให้ทุกคนมองมาก็ อยากให้ทุกคนมองว่าหนูเป็นคนน่ารักสดใส แล้วก็เป็น safe zone ของทุกคนอยากให้ทุกคนมาดูช่องหนูและรู้สึกว่าได้พักผ่อนไปด้วยกันเพราะว่าหนูนะค้นพบอย่างหนึ่งแหละว่าทุกคนน่ะคือแหล่งพลังงานชั้นดีของหนูเลยคือการที่หนูมาเป็น VTuber เนี่ยหนูตกตะกอนในปีที่ผ่านมาได้ว่าที่มาเป็นก็เพราะว่าหนูชอบพูดคุยกับทุกคนแล้วหนูก็ชอบมากๆเวลาที่เราได้พูดคุยกันได้ทำกิจกรรมกันและที่สำคัญอ้าวนี่หนูไม่ต้องพูดทุกคนก็รู้เลยเหรอใช่แล้วเพราะว่าเงินค่ะอ้าวก็มันเป็นเรื่องจริงนี่นาแต่หนูน่ะชอบเงินจริงๆนะและหนูก็ดีใจมากๆที่ทุกคน ให้เงินกับหนูหนูดีใจมากๆเพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆเลยนะในปีที่ผ่านมาหลายๆคนที่แบบว่า donate ให้หนูเยอะแบบเยอะมากๆหรือใครก็ตามที่ donate ให้ช่องนี้นะทุกคนน่ะเป็นกลุ่มก้อนพลังงานชิ้นใหญ่เลยนะที่ทำให้ช่อง Pekorin SSR เติบโตมาได้ขนาดนี้ขอบคุณจริงๆนะคะเพราะว่าเงินของทุกคนได้กลายเป็นค่าตัดต่อค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายเพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆเลยนะเป้าหมายของปี 2026 ของหนู 1. ช่องมีผู้ติดตามครบ 100,000 คน 2. ทำขนมให้แฟนคลับได้กินสักทีอยากขายขนมให้แฟนคลับหนูอะอยากจะลองหาอะไรทำเสริมจากการทำ VTuber ดูแล้วพอมาแบบว่านั่งคิดก็รู้ว่าตัวเองอะเป็นคนที่ชอบทำอาหารชอบทำขนมมากเพราะฉะนั้นในปีเนี้ยปี 2026 เนี่ยหนูก็อยากจะได้ทำของกินออกไปขายให้แฟนคลับได้กินสักทีเพราะฉะนั้นอย่าลืมอุดหนุนด้วยนะข้อ 3 ออกกำลังกายให้บ่อยขึ้นเพราะว่าหนูอะป่วยบ่อยและหนูไปอ่านมาเขาบอกว่าถ้าป่วยบ่อยร่างกายไม่แข็งแรงอะต้องไปออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรงซึ่งเป็นปกติเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะกินผักให้มากขึ้นด้วยค่ะถึงแม้ว่าปีที่แล้วจะกินผักเยอะขึ้นแล้วก็ตามนะแล้วก็อยากพัฒนาด้านการพูดด้วยอยากเป็นคนพูดให้รู้เรื่องลิ้นไม่พันกันแล้วก็อยากจะปรับบุคลิกภาพของตัวเองด้วยค่ะข้อ 4ไลค์ให้ได้เยอะมากขึ้นต่อสัปดาห์เพราะว่าหนูไปดูมาแล้วคิดว่าถ้าไลค์ได้มากขึ้นนะเราก็จะได้เจอกันมากขึ้นแต่หนูต้องไปปรับเรื่องการพูดของตัวเองให้ไม่เจ็บคอมากเกินไปจะได้มาทำคอนเทนต์สนุกๆกับทุกคนเยอะขึ้นในปีนี้จ้าข้อ 5เก็บเงินให้ได้ 500,000 บาทเพราะว่าหนูจะเอาเงินเก็บน่ะ 500,000 บาทเนี้ยเพื่อความฝันในอนาคตอันไกลโพ้นของหนูก็คือหนูอยากเปิดร้านคาเฟ่เป็นของตัวเองนั่นเองถ้าทำได้ก็อยากทำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าได้ทำจริงๆต้องมาด้วยนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตในปีถัดๆไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงบ้างแล้วข้อ 6 ใช้เงินจากช่องแชทไปทำชุดใหม่ให้ได้ในวันเกิดขอบอกล่วงหน้าไว้เลยละกันนะถูมือถูมือเพราะว่าหนูมีแผนว่าจะทำชุดใหม่ในปี 2027 แต่ 2026 จะมาขอถ่ายตังค์ทุกคนหน่อยนะคะเอ็นดูหนูหน่อยนะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะข้อ 7อยากหาคอนเทนต์ใหม่ๆแปลกๆทำรู้สึกว่าปีที่ผ่านมาได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆเพียบเลยทุกคนแต่รู้สึกว่า มันยังมีคอนเทนต์อีกหลายอย่างเลยที่อยากทำแล้วก็คิดว่าในปีนี้น่าจะได้เริ่มทำเฮ้ยหนูตื่นเต้นมากๆเลย ปีนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นคอนเทนต์แปลกๆใหม่ๆจากช่อง Pekorin เพิ่มค่ะก็แปดอยากหัดถ่าย vlog ไปเที่ยว คือหนูอะมีความฝันอีกความฝันหนึ่งคือเคยอยากเป็น vlogger อยากถ่ายคลิป vlog ไปเที่ยว อยากพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันคือหนูอะชอบมากๆเลยนะชอบดูคลิป แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆอะเราก็เป็น content creator แล้วอะงั้นเราก็ทำทุกอย่างที่เราอยากทำไปเลยดิเพราะฉะนั้นหนูก็เลยคิดว่าปีหน้าอยากจะลองถ่าย vlog มาลงช่องดูค่ะทุกคนเป็นไงคะนี่คือเป้าหมายปี 2026 ของหนู มาดูกันดีกว่าว่า ภายในปีนี้เราจะทำตามเป้าหมายของเราได้ไหมไว้มาอัปเดตกันอีกทีช่วงสิ้นปีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูคลิปนี้จนจบไม่เชื่อลองหันหลังดิหนูอยู่ข้างหลังทุกคนน่ะหันไปหันหลังมาจริงๆเหรอจะบ้าหรือเปล่าขี้โมยนะเราอะเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามช่องของ Pekorin SSR มาจนถึงสิ้นปี 2025 ยังไงปี 2026 หนูก็ขอฝากช่อง Pekorin SSR ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสุขสันต์วันปีใหม่ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆเลยนะคะ แต่ว่า ขอตังค์หน่อยได้ไหม ตื่นยังเนาะ มีคนเฝ้ารอ เขาได้จะเฝ้าหน้าจอรอเจอกับเธอคุณนายตื่นสาย โทรปลุกดีไหม ไม่อยากวุ่นวายไม่รู้เธอหลับหรือตายคุณนายจะตื่นเมื่อไรผมคอย ตื่นยัง